Smart Glass มีหลักการทำงานอย่างไร เรามาทำความรู้จักกัน หัวใจสำคัญของ Smart Glass คือเทคโนโลยี พี ดี แอล ซี หรือในภาษาไทยก็คือผลึกเหลวกระจายตัวในโพลิเมอร์ เทคโนโลยีนี้ทำให้กระจกธรรมดาสามารถเปลี่ยนสถานะจากใสเป็นทึบได้ในทันที เพียงแค่กดรีโมท กระบวนการทำงานของ Smart Glass เมื่อไม่มีไฟฟ้า ผลึกเหลวจะกระจายตัวแบบไม่เป็นระเบียบในชั้นโพลิเมอร์ แสงไม่สามารถทะลุผ่านได้ กระจกจึงดูขุ่น เมื่อมีกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าทำให้ผลึกเหลวจัดเรียงตัวในแนวเดียวกัน แสงสามารถผ่านได้อย่างเต็มที่ กระจกจึงดูใส โครงสร้างของ พี ดี แอล ซี Smart Glass ชั้นที่ หนึ่ง และชั้นที่ ห้า เป็นกระจกนิรภัยผ่านกระบวนการความร้อนพิเศษ ทำให้แข็งแรงและมีความปลอดภัยสูง เพราะเมื่อกระจกแตกจะเป็นเม็ดเล็กๆ คล้ายๆกับเม็ดข้าวโพด ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าในชั้นที่ หนึ่ง และชั้นที่ ห้า เราใช้กระจกใสเกรด super clear ใสพิเศษ เพื่อเพิ่มความใสของ Smart Glass ให้โดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ ด้วย Smart Film ของเราที่มีความใสในระดับสูงอยู่แล้ว เมื่อไปประกอบเข้ากับกระจกเกรด super clear ใสพิเศษทำให้ตัว Smart Glass ของเราเนี่ยมีความใสที่เหนือกว่า และก็แตกต่างจากทั่วไปในท้องตลาดค่ะ ชั้นที่ สอง และชั้นที่ สี่ เป็นชั้นวัสดุ อี วี เอ ซึ่งเป็นตัวกลางที่ใช้ในกระบวนการผลิตกระจกนิรภัยแบบลามิเนต มีคุณสมบัติยึดติดระหว่างกระจกทั้งสองแผ่น เมื่อกระจกได้รับแรงกระแทกจนแตก วัสดุ อี วี เอ จะช่วยยึดเศษกระจกไว้ ทำให้ไม่หลุดร่วงออกมา มีเพียงรอยแตกหรือรอยร้าวคล้ายใยแมงมุมเท่านั้นค่ะ ชั้นที่ สาม เป็น InHouse Smart Film ซึ่งช่วยให้ Smart Glass สามารถปรับเปลี่ยนระหว่างโหมดใสและโหมดทึบได้ เหมือนกับตัวฟิล์มไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายและความทันสมัยให้กับการใช้งาน จุดเด่นของ พี ดี แอล ซี การเปลี่ยนสถานะรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการเปลี่ยนจากใสเป็นทึบหรือทึบเป็นใส ประหยัดพลังงาน ใช้ไฟฟ้าเฉพาะเวลาที่ต้องการเปลี่ยนสถานะ ช่วยกรองแสง ยู วี และลดความร้อนที่เข้าสู่ตัวอาคารได้ ทำให้พื้นที่ภายในเย็นลง ช่วยประหยัดพลังงานจากการใช้เครื่องปรับอากาศ ใช้งานแบบมัลติฟังก์ชัน ใช้เป็นกระดานไวท์บอร์ดหรือโปรเจคเตอร์ก็ได้ ใช้งานได้หลากหลาย ติดตั้งได้กับกระจกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบานประตูหรือหน้าต่าง ลดการสะสมของฝุ่น เหมาะสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นหรือต้องการพื้นที่ที่ดูสะอาดตา เพราะไม่มีม่านหรือวัสดุที่เก็บฝุ่น เพิ่มความปลอดภัย เมื่อเกิดแรงกระแทกตัวฟิล์มจะช่วยยึดเศษกระจกไว้ให้อยู่กับที่ ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ทนต่อแรงกระแทกและสภาพอากาศ เทคโนโลยี พี ดี แอล ซี ใน Smart Glass ไม่ได้เป็นแค่ของตกแต่งบ้านหรือสำนักงานเท่านั้นค่ะ แต่ยังช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ความเป็นส่วนตัว และความทันสมัยให้กับพื้นที่ของคุณได้อย่างลงตัวค่ะ